ขอบคุณบริษัท True Idea นะคะ ขอบคุณแบรนด์ เมอริส มาก ๆ ที่เปิดโอกาสให้นาได้เรียนคอร์ส Speed Up Grow นะคะ มูลค่า ห้าหมื่น บาทฟรี